ถ้าเมาแล้วขับพรบจะจ่ายไหมนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะหญิงก็จะพูดในส่วนของว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราเกิดเมานะคะ แล้วเราขับรถเกิดอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะไปชนหรือว่าจะไปล้มรถก็ตามนะคะ แล้วต้องไปรักษาเนี่ยในส่วนของพรบเบิกได้ไหมนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาเฉลยนะคะว่าเบิกได้นะคะ บางท่านอาจจะมีความเอ๊ะในใจนะว่าเฮ้ยเบิกได้หรอ เอ๊ะไม่น่าจะเบิกได้นะก็เมาอะนะคะพรบเบิกได้ค่ะพรบเนี่ยถ้าชื่อเต็มๆก็คือพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะคะ และเขาก็ไม่ได้มีข้อยกเว้นค่ะว่าเมาไม่คุ้มครองนะคะ แสดงว่าเขาคุ้มครองทุกคนเลยที่ประสบภัยจากรถนะคะ ก็อยากจะบอกว่าถึงแม้ว่าพรบจะคุ้มครองถ้าเราเกิดอุบัติเหตุตอนเมาเนาะแต่ตอนเมาอ่ะเราไม่ขับรถกันดีกว่าเนาะเราอาจจะแบบจอดรถไว้นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนไปส่งนะคะ หรือจอดรถไว้ก่อน แล้วก็โทรเรียกแท็กซี่นะคะ หรือไม่ก็โทรเรียกบริการ Grab ให้ไปส่งดีกว่านะคะ เราจะได้ถึงบ้านแบบอุ่นใจนะคะ ก็วันนี้ค่ะก็อยากจะพูดถึงในส่วนของเรื่องเมาพรบเบิกได้ค่ะ